ย
สวัสดีครับผม เอ็ม สิบหก ว.อุรชาครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ค่ายมวยว.อุรชาครับ
ก็อยู่ที่กรุงเทพเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างที่นั่น
ครับผม มีเพชรศิลาเหนือศิลาแล้วก็เพชรสีมาครับประมาณนี้
อืมก็คือพวกในค่ายที่ช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ช่วยๆกันทุกคนครับ สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสามหกสิบสี่
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบห้าครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ต่อยมาเตะขายกหนึ่งถึงยกสามยกสี่ก็มีเข่ามาผสม
อืมแล้วอย่างวันนี้เราเจอกับพลังหนุ่ม
ใช่ครับ
เคยเจอเขาไหม
ยังครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ใช่ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
อะไรนะครับ
ได้ศึกษาเกมของเขาไหมเขาเป็นมวยแบบไหน
เออดูมาว่าจะเป็นมวยเข่าครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เข่ามาเข่ากลับครับ
อืมก็ตามสไตล์เลยนะมายังไงไปอย่างนั้นคืนกันไปเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังเปิดโควิดมานี่ต่อยนี่ไฟต์แรกหรือไฟต์สอง
ไปไปที่สองแล้วครับ
ไฟต์ที่สองแล้วไฟต์แรกเราต่อยไว้ที่
ครับ อยู่บุรีรัมย์นี่แหละครับชนะน็อกครับ
อยู่ที่นี่ อืมวันนั้นชนะใคร
ชนะอ่า เพชรบุญยศักดิ์ครับ
อืมก็อ๋อชนะเราเข้ามา
ของดาบรัน ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ครับ
ร้อยสิบสี่วันนี้ต่อยร้อย
สิบสามครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่ครับสบายมากครับ
คือมันโหลดมาปอนด์หนึ่งแต่อืมก็สบายสบายคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
นิดเดียวเองครับ ครับสบาย อ่าอะไรนะครับ
ถ้ามาเกินหรือมาขาดอย่าง
น่าจะเกินสักหนึ่ง หนึ่งขีดสองขีดนี่นะครับ
อ๋อก็คือแบบมาเหมือนว่ายืดเส้นยืดสาย
ครับ ครับ พอวิ่ง
ไม่มีปัญหาแน่นอนเนาะอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ห้าสิบเอ็ดครับ
ห้าสิบกว่าไฟต์
ครับ
อ่ะเราคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ขอฝากคนอุบลราชธานีฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คืนนี้เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับขอบคุณมากน้องชายครับ
ครับ